เหตุระเบิดบริเวณสี่แยกราชประสงค์ใกล้กับศาลท้าวมหาพรหมเมื่อช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายราย กระทรวงสาธารณสุขจึงเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นระยะซึ่งตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ 20 รายเป็นชาวต่างชาติ 7 รายและชาวไทย 7 รายและอีก 6 รายยังไม่ทราบสัญชาติ ขณะที่ยอดผู้ได้รับบาดเจ็บมีทั้งหมด 123 คน เป็นชาวต่างชาติ 55 คน ชาวไทย 68 คน โดยแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยทั่วไป 56 คน ICU 12 คน และผู้ป่วยนอกที่เดินทางกลับบ้านได้แล้ว 55 คน นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขยังเปิดวอร์รูมเหตุการณ์ระเบิดแยกราชประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนำขึ้นเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขที่ www.moph.go.th พร้อมเปิดสายด่วนสอบถามข้อมูลเพื่ออำนวยความสะดวกให้ญาติและผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในความคืบหน้าด้านการรักษาพยาบาลตลอด 24 ชั่วโมงที่ 02 590 1944 พร้อมทั้งประสานพิสูจน์อัตลักษณ์ศพจนส่งศพกลับภูมิลำเนาดูแลเยียวยารักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดกำชับทุกโรงพยาบาลดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บให้ดีที่สุดทั้งระยะสั้นและระยะยาวรักษาอย่างต่อเนื่องและประสานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในการดูแลเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
จะดูแลต่อเนื่องเพื่อทำให้เขาเนี่ยเกิดความมั่นใจ นะครับว่าเขาจะสามารถฟื้นคืนมาได้ แล้วก็ในกรณีที่เขาเป็นผู้ป่วยในสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ประกันสังคมถ้าเป็นกรณีของ บัตรทองเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขคงดูแลได้โดยตรงนะครับเราจะต้องประสานกับกองทุนที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่า เพื่อไม่ให้มีข้อจำกัดในเรื่องการดูแลการใช้สิทธิ์
ด้านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตได้เป็นห่วงและติดตามปัญหาสุขภาพจิตของญาติผู้ที่เสียชีวิตญาติผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่เป็นเด็กซึ่งต้องเผชิญกับสภาวะวิกฤตด้านอารมณ์ความรู้สึกถึง 3 ระยะคือระยะเบื้องต้นที่มีความกดดันแต่หากมีญาติผู้ปกครองคอยให้คำปรึกษาพูดคุยก็จะทำให้ผู้ที่ประสบกับภาวะทางสุขภาพจิตดีขึ้นตามลำดับและจะค่อยๆหายเป็นปกติแต่หากหลายคนยังยึดติดกับการเสพข่าวตามสื่อซ้ำๆอาจก่อให้เกิดภัยเงียบที่กลายเป็นผู้ได้รับผลกระทบทางจิตใจแทน
ถ้าหลายท่านที่ไม่สามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าเป็น PTSD Post Traumatic Stress Syndrome เกิดขึ้นก็คือว่าเหตุการณ์ผ่านมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว อารมณ์ความรู้สึกน่าจะคลี่คลายลง แต่มันไม่เปลี่ยนไป มันไม่กลับมาสู่ภาวะปกติ ความรู้สึกหรือความทรงจำมันจะติดแน่นอยู่ภายใน เป็นช่วงที่ต้องเข้าสู่การฟื้นฟูและแก้ปัญหาตามมาค่ะ
สภาพจิตใจและอารมณ์นับว่าเป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สามารถกลับมาฟื้นตัวได้เร็วมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งกำลังใจจากญาติและผู้ใกล้ชิดก็คือตัวแปรหลักสำคัญที่จะบรรเทาเยียวยาให้พวกเขาเหล่านั้นให้กลับมาฟื้นตัวและหายเป็นปกติได้